กระแสท่าเต้นโด่งดังจนเป็น Viral จากฝั่งอินโดนีเซีย คงหนีไม่พ้นเด็กเต้นบนหัวเรือจากเทศกาลปากูจาลู ทำคนดังระดับโลกแห่เต้นตาม แม้แต่นักแข่งโมโตจีพีก็เอาไปเล่นเช่นกัน มีใครเคยเห็นภาพของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่บนหัวเรือ พร้อมกับโชว์ลีลาท่าทางที่ไม่ธรรมดา นั่นคือหนูม้อยดิกา วัย 11 ขวบ ชาวอินโดนีเซีย เขาได้ยืนส่งตัวอยู่บนหัวเรือที่เคลื่อนด้วยความเร็วของฝีพายระหว่างการแข่งขัน บวกเข้ากับชุดที่ใส่ รวมถึงแว่นตาที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวในเทศกาลปากู จาลู บนหมู่เกาะรีเยา ทางตะวันตกของประเทศ เมื่อปี 2023 คลิปกลับมาเป็น Viral อีกครั้งในปี 2025 Viral ของดิกาได้ถูกนำไปเต้นตามกันมากมาย โดยเฉพาะคนดังระดับโลกเอง ก็ได้นำท่าเต้นของเขาไปเต้นตาม จนกลายเป็น Viral ท่าเต้นหัวเรือระดับโลก